ค่ะเบื้องต้นแจ้งความในข้อหาอะไรยังไงบ้างคะ
ครับเบื้องต้นก็ทางน้องอิ้งค์วรันธรนะครับก็ได้มาพบผมกับพนักงานสอบสวนนะครับเพื่อประสงค์แจ้งความร้องทุกข์กับ ผู้ใช้บัญชีสื่อสังคมออนไลน์นะครับสี่บัญชี ที่โพสต์ข้อความ ที่ทำให้น้องอิ้งค์วรันธรเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ มีอยู่โพสต์หนึ่งที่ตัดต่อภาพนะครับเป็นคลิปโดยใช้ เอ ไอ ในลักษณะลามกอนาจาร ครับ
เบื้องต้นแจ้งข้อหาอะไรบ้างคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็มีความผิดอย่างเช่นคลิปลามกเนี่ยก็จะผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ในมาตรา สิบสี่ อนุ สี่ นะครับโทษจำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท อีก สาม โพสต์เนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวกับ ข้อความที่ทำให้เกิดความเสียหายนะครับเช่นขายบริการหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาครับซึ่งตอนเนี้ยทางพนักงานสอบสวนก็สอบปากคำนะครับแล้วก็ในส่วนของการสืบสวนเนี่ยก็เก็บ บัญชีทั้งสี่บัญชีอยู่เพื่อที่จะ สืบสวนให้ได้ว่าเป็นเป็นผู้ใดนะครับซึ่งตอนเนี้ยทางทางคุณอิ้งค์วรันธรยังไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
บัญชีสี่บัญชีนี้ค่ะ เคยเป็นผู้ที่ทำความผิดใน กับผู้อื่นอยู่ไหมคะ
ระหว่างตรวจสอบครับแต่จริงๆก็จะมีพวก เรียกว่าเกรียนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับที่ชอบเอาภาพของดารานักแสดงหรือผู้ประกาศข่าวนะครับหรือคนดังในในสังคมเนี่ยมาทำในลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนำภาพมาแล้วก็ใส่แคปชั่นให้เกิดความเสียหายหรือไม่ก็นำคลิปนะครับเอาภาพภาพนิ่งแล้วก็ไปใส่ ให้ เอ ไอ ตัดแต่งรูปภาพเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นคลิปที่ลักษณะลามกอนาจารครับ
เบื้องต้นถ้าสมมติว่ามีความผิดในทำนองนี้ค่ะ โทษจะหนักแค่ไหนคะ
ก็ถ้าเกิดตัดต่อคลิปนะครับในลักษณะอนาจารแล้วก็ไปโพสต์เนี่ยนะครับก็จะมีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ อนุ สี่ จำคุกไม่เกิน ห้า ปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน ในส่วนของการใช้แคปชั่นไม่เหมาะสมแล้วก็นำภาพของผู้อื่นมาในลักษณะให้เข้าใจว่าเป็นภาพผู้นั้นทำอะไรไม่ดีทำให้เขาเกิดเสียชื่อเสียงเนี่ยก็จะผิดในเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจำคุกไม่เกิน สอง ปีปรับไม่เกิน สองแสน นอกจากความผิดทางอาญาแล้วยังมีความผิดทางแพ่งอีกก็คือการละเมิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทางผู้เสียหายเนี่ยสามารถที่จะเรียกร้องเอาค่าค่าเสียหายจากผู้ที่กระทำผิดได้นะครับที่บอกว่าไหว้สวยรวยกระเช้าไม่เอาไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าต้องเงินสดเท่านั้นอะไรก็เป็นสิทธิของผู้เสียหายฝากไปยังผู้ที่คิดจะทำแบบนี้นะครับท่านอาจจะถูกดำเนินคดีแล้วอัตราโทษมันไม่ใช่น้อยๆครับอย่าไปทำเลยว่ามันมันเสื่อมเสียแล้วก็จะมีอีกประเภทหนึ่งที่พยายาม ไปส่งต่อนะครับไปเจอต้นโพสต์แล้วไปส่งต่อนะครับเป็นการขยายผลอย่างนี้ก็มีความผิดเช่นกันเพราะนั้นไม่ควรทำทั้งในส่วนผู้ทำผิดครั้งแรกกับผู้ที่คิดส่งต่อส่งเพื่อความสนุกสนานส่งเพื่ออะไรก็แล้วแต่ท่านจะถูกดำเนินคดีได้เช่นกันครับ
เบื้องต้นที่บอกว่าคุณอิ้งค์ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะสภาพจิตใจหลังจากที่ได้พูดคุยกันคุณอิ้งค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือเป็นเป็นปรากฏการณ์ที่ดารานักแสดงทั่วไปก็เจอแต่ว่าคุณอิงก็ไม่คิดว่าจะเจอตัวเองนะครับก็ยัง อาจจะไม่สบายใจหน่อยแต่ก็มีการพูดคุยแล้วนะครับในทางของตำรวจเนี่ยก็จะรีบดำเนินการเร่งรัดนะครับทั้งในเรื่องการสืบสวนหาตัวผู้ทำผิดและในกระบวนการสอบสวนนะครับถ้าเราเจอความพบว่าสามารถพิสูจน์ตัวได้เราก็จะรีบทำการออกหมายจับจับมาตัวดำเนินคดีนะครับตำรวจไซเบอร์ดูแลเท่าเทียมกันครับ
เบื้องต้นคุณเอง บอกความจุดประสงค์ยังไงบ้างคะกับการที่จะจับกุมผู้ผู้ร้ายในครั้งนี้
ก็เป็นธรรมดาของผู้เสียหายครับเอ่อก็อยากให้จับตัวได้โดยเร็วนะครับจะได้แบบรู้สึกว่าทำผิดแล้วต้องมาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยทางทางทางผู้เสียหายทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดเหมือนคนนี้ก็เช่นกันนะครับก็อยากให้ทางตำรวจรีบดำเนินการจับกุมให้ได้อะไรเงี้ยครับ
เบื้องต้นที่ผ่านมาเคยมีเคสที่สำเร็จโทษหรือยังคะ
ก็มีเรื่อยๆนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะอย่างสทหนึ่งเนี่ยผมรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะมีผู้มีชื่อเสียงดารานักแสดงผู้ประกาศข่าวนักการเมืองหรือใครก็แล้วแต่ที่มีชื่อเสียงมามาแจ้งความเยอะนะครับแล้วก็มีการจับกุมดำเนินคดี ได้ครับบางรายเนี่ยอาจจะมีความสลับซับซ้อนมีความเชี่ยวชาญต้องใช้เวลาที่ก็ว่านไปครับ
เบื้องต้นที่มีการจับกุมได้แล้วส่วนใหญ่ผู้ที่เสียหายค่ะเขาจะมีการประนีประนอมกันไหมคะ
อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความตกลงระหว่างผู้เสียหายกับผู้กระทำความผิดครับ
แต่ส่วนใหญ่ก็ดำเนินการอย่างที่ถึงที่สุด
จริงๆเป็นความผิดยอมความได้ครับอยู่ที่ทางผู้เสียหายกับทางผู้ต้องหาถ้าเกิดจับกุมตัวได้จะติดต่อนะพูดคุยกันอย่างไรนี่เป็นเรื่องของสองฝ่ายตำรวจก็จะไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอาจจะเป็น ตัวกลางเฉยๆนะครับตกลงอะไรยังไงก็ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานไว้หรือถ้าตกลงไม่ได้ยืนยันดำเนินดำเนินคดีถึงที่สุดอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งเมื่อกี้เนี่ยในของของคุณอิงเนี่ยก็ยืนยันกับทางผมว่าถ้ารู้ตัวจับกุมดำเนินคดีได้ก็ยืนยันดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ก็คือน้องก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะครับเพราะว่าสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับตัวตัวผู้เสียหายครับตัวคุณคุณอิง
ในปีนี้เคสแบบนี้เยอะไหมคะ
มีเยอะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์เยอะนะครับแล้วก็ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันไปเร็วการตัดต่อภาพมีความเนียนมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนอาจจะพบความไม่เนียนนะครับไม่มีพิรุธหรือแล้วแต่แต่ปัจจุบันเทคโนโลยีไปไกลนะครับ เอ ไอ เนี่ยเอาภาพเอาปุ๊บมันออกมาเป็นผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความคึกคะนองของผู้ที่ทำแบบนี้เพราะมันง่ายนะครับแต่หารู้ไหมว่าเบื้องหลังความง่ายท่านจะต้องถูกดำเนินคดีแล้วก็รับผิดทั้งแพ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ